เมื่อก่อนมันไม่มีสื่อสารใดๆมันก็เลยแคบ มันเลยเป็นวงจำกัด เนาะ ยุคมันเปลี่ยน <coughs> ยุคมันเปลี่ยนนะเรียกว่าปฏิรูป ถ้าเราย้อนไปสมัยพุทธกาลเนี่ย มันไม่มีปริยัติสมัยพระเจ้ายังอยู่เพราะไม่มีพระไตรปิฎก ตอนพระเจ้ายังอยู่เนี่ยแม้แต่พระพุทธเจ้า ทรงดับขันธ์ปรินิพพานแล้ว ก็ไม่มีพระไตรปิฎก ยังไม่ได้บันทึกไม่มีเลยแต่ก็มีวินัยอยู่แต่ว่าเป็นการจดจำเอา <coughs> หลวงตาไม่แน่ใจ ว่ามหาลัยลานันทาเกิดพ.ศ.เท่าไหร่เกิดขึ้นในศาสนา <coughs> มหาวิทยาลัยลานันทา เกิดขึ้นที่อินเดีย <coughs> ไม่ใช่มีแต่มหาวิทยาลัยลานันทานะ มีเพิ่มมาอีก7มหาลัยแต่ไม่แน่ใจว่าพ.ศ.เท่าไหร่หลังจาก พระพุทธเจ้าดับขันธ์ปรินิพพานนั่นคงเป็นปริยัติ ครั้งแรกมั้ง เนาะ เริ่มมีปริยัตินี่ก็เริ่มว่าปฏิรูปแล้ว ฮะ มาเห็นไหม เริ่มมีปฏิรูปขึ้นมา โดยเฉพาะ <coughs> ศาสนา สูญสิ้นไปจากอินเดียมาเจริญที่ศรีลังกา ก็เริ่มบัญญัติอะไรขึ้นมามากมาย <coughs> พอตกมาถึงประเทศไทยเนี่ย ไม่รู้พ.ศ.เท่าไหร่หลวงตาก็ไม่แน่ใจแต่เริ่มปฏิรูปขึ้นมาเยอะ ใส่อะไรเข้ามาเยอะ ใส่พระครูใบดีกาใบโน่นใบนี่เข้ามา พระก็เริ่ม มีตำแหน่ง เห็นไหม ก็เริ่มมีมหา หนึ่งมหาสองเริ่มเรียนบาลีฮะ มีนักธรรม ตีโทเอกขึ้นมา เนาะ เรียกว่าปริยัตินี่เป็นปฏิรูปขึ้นมา ปฏิรูปขึ้นมาแล้วก็ต้องมีเจ้าคณะหน่นเจ้าคณะนี่ พระครูชั้นตีเอกโทเหมือนกันพระครูก็มีชั้นนะ นี่เรียกว่าปฏิรูปขึ้นมา เพื่อปกครองคณะสงฆ์ เอาละมีความจำเป็นนี่แต่ว่าต้องเข้าใจนะอันนี้เป็นบัญญัติใหม่ไม่ใช่พระพุทธเจ้าบัญญัติเรียกว่าปฏิรูป นะ ยิ่งนานวันมา ก็เริ่มมีตำรวจพระเรียกว่าวิญญาธิการ พระวิญญาธิการตำรวจพระ อ้าวเริ่มมีเจ้าหน้าที่แล้วนะ พวกนี้ไม่ได้ตรวจจับตัวเองนะจับคนอื่นอีกแล้ว โลกก็จะชักจูงออกไปอีกแล้วมันถึงวุ่นวายไง เพราะพระก็เริ่มเป็นเจ้าหน้าที่รัฐแล้ว แทนที่มาบวชแล้วจะได้ปฏิบัติธรรมไม่ใช่นะมาเป็นเจ้าหน้าที่รัฐ มีตำแหน่งมีเงินเดือนเรียกว่านิยพัฒน์ นี่เรียกว่าปฏิรูปมามากมายก่ายกองจนสับสนแล้วนะตอนนี้ เริ่มมีตำรวจพระนะ ต่อไปก็ต้องมี ถ้าปฏิรูปได้ต่อไปก็มีกองบัญชาการพระแห่งชาติขึ้นมาเป็นตำรวจ ติดยศหรือเปล่าไม่รู้เนาะ สารพัดสารเพขึ้นมาเราต้องเข้าใจเนาะว่าเอาละ ในเมื่อสังคมมันเป็นอย่างนี้ก็ต้องพัฒนาตั้งกฎกติกาขึ้นมานะ มากมายก่ายกอง เรียกว่าปฏิรูปก็แล้วกันเนี่ยสัทธรรมปฏิรูป แต่เราเป็นชาวพุทธเราต้องเข้าใจในหลักในพระธรรมคำสอนในพระธรรมวินัย นะ ถึงการคนปฏิบัติมีน้อยคนรู้มากรู้ธรรมมีมาก นะ มากเหลือเกินนะ คนรู้ธรรม แล้วก็ไป เป็นหมอดูหมอผีพระนะปราบผีปราบนู่นปราบนี้ไม่เคยปราบกิเลสตัวเอง ไม่เคยบวชมาประหัตในประหารกิเลสตัวเองนะ พระก็กลายเป็นเกจิดังป้องกันปืนป้องกันระเบิดอะไรเงี้ย ป้องกันภูตผีปีศาจไปแล้วเป็นหมอผีไปแล้วเป็นไสยศาสตร์ไปแล้ว เป็นเทวนิยมไป เรียกว่ากายพันธุ์ เนาะ อย่าลืมรากเหง้ามูลกา คือพระธรรมวินัย